คลิปวิดีโอที่คุณกำลังรับชมนี้ อาจมีภาพหรือเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม ภาพของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ได้ขออนุญาตแล้วจากเจ้าของบางท่านที่เราได้ไปพูดคุย ไม่มีเจตนาร้ายแรงใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
หมาของคนอื่น หมาของกู สวัสดีครับผมโมบายนะครับวันนี้ผมก็พาสุนัขที่บ้านนะครับมาทำการรักษานะครับที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเขาทำการรักษาสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อสุนัขนะครับแมวอีกัวน่างูอะไรเนี่ยได้อย่างค่อนข้างครบวงจรเลยนะครับส่วนวันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวในเรื่องของการรักษานะครับแต่ว่าเราแค่อยากจะให้มาดูว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับเวลาเราพาสัตว์เลี้ยงของเรามานะครับกับสัตว์เลี้ยงคนอื่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับหมาของคนอื่น หมาของกู หมาของคนอื่น หมาของกู หมาของคนอื่น หมาของกู หมาของคนอื่น หมาของคนอื่น หมาของกู และหมาของกู อันนี้ก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งนะครับที่ผมแค่ล้อเล่นกับหมาเฉยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหมาของผมเนี่ยเป็นหมาที่เรียบร้อยมากเลยนะเรียบร้อยมากเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่เคยออกจากบ้านนะครับพอเขาได้ออกจากบ้านมาก็ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเป็นหมาที่เรียบร้อยมากผมการันตีเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับแมวหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับแล้วอาจจะเกิดการเป็นโรคนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำการรักษาได้นะครับที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยหมอนะครับเขาค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญค่อนข้างสูงนะครับบวกกับเครื่องมือเนี่ยเขาก็มีเครื่องมือที่เอ่อจะทำการรักษาเฉพาะทางได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็สามารถที่จะมาทำการรับบัตรคิวที่นี่ได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะรักษาในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามารับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเลยนะครับส่วนรอบในการรักษานะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป นะครับในส่วนของตัวรายละเอียดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรอบในการรักษานะครับก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ใน description ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีวันไหนบ้างและเวลาไหนบ้างนะครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆเนาะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วเจอกัน